งั้นคำว่ากายคตาสตินะกว้างเหมือนกันนะ มาอยู่ในวิปัสสนาก็มี ในสมถะก็ได้ ถ้าจะดูให้เป็นสมถะดูไงอย่างดูผมหนึ่งเส้นเนี่ย ผมมีรูปร่างอย่างนี้มีสีอย่างนี้มีกลิ่นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วจิตจดจ่อลงไปที่ผมนะไม่วอกแวกไปที่อื่นเลยจิตรวมลงไปนะ แล้วก็เห็นนิมิตผม ผมนั่นกลายเป็นแสงสว่างแล้วก็รวมตัวเป็นดวงกลมๆขึ้นมา ก็เกิดปฏิภาคนิมิตได้เหมือนกัน หรือบางที ถ้าจะเดินปัญญานะ ก็จะเห็นความเสื่อมสลายไปอย่างพิจารณาผมอยู่เนี่ย แล้วผมสลายตัวไปเลย โอ้ยผมนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะอย่างเงี้ยเนี่ยเดินปัญญานะ เพราะงั้นใน อานาปานสติกับกายคตาสตินะเป็นสองสุดยอดกรรมฐานเลยนะ คือกว้างขวางมากไม่ใช่เรื่องแคบๆเล่นๆไม่ใช่ ถ้าทำอันใดอันหนึ่งได้เนี่ยก็ จะแตกฉานในธรรมะมากมาย ครูบาอาจารย์สายวัดป่านะเริ่มต้นที่จะพุทโธ พุทโธเสร็จแล้วก็พิจารณาร่างกาย พิจารณาร่างกายก็คือ แยกร่างกายเป็นส่วนๆบางองค์ก็แยกเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนะไล่ขึ้นไล่ลงไป นะจนกระทั่ง จิตรวมลงมาแล้วก็เกิดสติเกิดปัญญา เวลาจิตรวมลงมานะแล้วจิตไประลึกถึงผมนะผมสลายตัวให้ดูเลย คราวนี้ไม่ต้องคิดแล้วว่าผมเที่ยงไม่เที่ยงมันเห็นเลย ว่ามันไม่เที่ยงนะ พอดูผมสลายหมดแล้วเห็นหนังศีรษะนะดูลงไปที่หนังศีรษะหนังศีรษะสลายตัวอีกเห็นหัวกะโหลกดูหัวกะโหลกแล้วหัวขาดไปเลย ดูลงมาที่ตัวเนี้ยเนื้อหนังสลายไปหมดเลย เหลือแต่กระดูกดูกระดูกแล้วกระดูกระเบิดเลยนะ ระเบิดเปรี้ยงเลยนะ กระจายกระจายไปเป็นก้อนกรวดเล็กๆเต็มพื้น ดูลงไปอีกนะสลายเป็นคลื่นแสงไปเลย โอ้ร่างกายนี้ก็เป็นอนัตตานะไม่มีตัวมีตนอะไรเนี่ยจิตมันเดินปัญญาในฌานนะอย่างนี้ โดยใช้กายคตาสติ ทำได้หลายแบบ
ทำไมต้องมีจิตผู้รู้ ถ้าไม่มีจิตผู้รู้ เราจะแยกจิตไม่ออก จิตมันจะหลงหลงทั้งวันเลย แล้วไม่รู้ว่าหลงอยู่ คนในโลกนี้ไม่มีความรู้สึกตัวหรอก แต่คิดว่ารู้สึกตัว เพราะไม่เคยมีจิตผู้รู้ ถ้ามีจิตผู้รู้ปุ๊บขึ้นมา จะเห็นเลยช่วงชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นจิตหลง พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2564